ตัวอย่างความสนุกบางส่วนที่ท่านจะได้รับชมภายในคลิปนี้ โอ้ย <laughs> เอาว่าไงเพื่อน โอ้โห น่าสงสารมากนะติดรั้วนะ ออกมาไม่ได้ ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง ยังดันไปรักเธอ รีวิวเกมห่วย Drunken Fight Simulator สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกลับมาพบกับผมเลยนะครับ Kenjiman นะแล้วก็วันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในเกม Drunken Fight Simulator นะครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยวนี้เองทำอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันคนหรือว่าหนังยางกันแน่วะเด้งซะเป็นจิงโจ้เลยมึง ดูเหมือนว่าเกมนี้จะชื่อ Drunken Fight Simulator 2016 ทั้งที่เกมนี้มันออกปี 2017 นะเนี่ย เพื่อการต่อสู้ที่แท้จริงกับประสบการณ์การเป็นไอ้ขี้เมาตีกัน ลองเล่น Drunken Fight Simulator เลย ฟังดูน่าสนใจเหมือนกันแฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมคนมันถึงอยากจะมีประสบการณ์แบบนั้นก็ตามทีนะ เกี่ยวกับเกมนี้ คุณภาพสูง อะไรว่ามาถึงคุณภาพสูง คืออะไร ฟิสิกส์แบบปฏิสัมพันธ์สุดสมจริง การแข่งขันน่าสนใจ Drunken Fight Simulator มันจะเขียนชื่อเกมของมันอีกกี่รอบวะเนี่ยกูชักจะรำคาญแล้วนะเนี่ย อ้าว นี่มันเขียน Simulation เนี่ยว่ะ เกมจำลองการเป็นไอ้ขี้เมาตีกันสินะโอเคให้อภัยเขียนต่างกันหน่อย มีโหมด1 สู้ 1เล่น2คน3 สู้ 3เล่น2คน1 สู้ 1 1 สู้ 3 1 สู้ 5โอ้ยเยอะอะไรวะเนี่ยเยอะแยะจังเว้ย เพื่อการต่อสู้ที่แท้จริงกับประสบการณ์การเป็นไอ้ขี้เมาตีกัน ลองเล่น Drunken Fight Simulator โอ้ยนี่มึงยังไม่เลิกเขียนชื่อเกมอีกเหรอเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับแต่เหมือนกับว่าเขาไม่รู้จะเขียนรายละเอียดอะไรของเกมเขาแล้วนะ เขียนอยู่หน้า Drunken Fight Drunken Fight นะ ปอรอจะมีโหมดผู้เล่นหลายคนเลยเร็วนี้นะจ๊ะ ดูจากปีของการวางจำหน่ายเกมแล้วนะ นี่มันก็5 ปีแล้วนะ ผมคิดว่ามันก็คงจะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะสงสัย แบบว่าเขียนไว้หลอกคนซื้อนะ เอาแล้วนี่กูโดนหลอกแล้วสิเนี่ย10 เต็ม 10 หลังจากได้รับประสบการณ์การชนะใน1 สู้กับ 5โดยที่ศัตรูติดอยู่ในรั้วนะ ศัตรูติดในรั้วเนี่ยนะมีอะไรแบบนั้นด้วยหรือวะ เฮ้ยไอ้นี่มันติดรั้วแล้วมั้งเนี่ยชะตากรรมเดียวเราตอนแรกเลยนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดูเดี๋ยวดีกว่านะครับไปลองกันเลย โอเคนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะก็เป็นการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคือ พี่แกยืนเมากันอยู่นะ แต่ เมื่อกี้เนี่ยครับไม่ได้กดถ่ายนะคือมันต่อยกันอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมลองเข้าใหม่ดีกว่านะเพราะมันค่อนข้างจะฮาเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดู <laughs> นี่ครับมันแบบ มันเตียนอยู่นะนี่เป็นการต้อนรับเป็นการต้อนรับโอ้ยดูไอ้นั้น <laughs> หกคอมเมนต์เลย โอเคนะมันก็ how to play เลยนะ มีเล่นคนเดียวนะแล้วก็มี เล่นสองคนนะ อันนี้เนี่ยเป็นสองคนในเครื่องเดียวอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอ้ เดี๋ยวอันนี้เขาต่อยกันใช่ไหมครับเนี่ย ดูเหมือนเขาจะใจเกเรมากนะอันนี้บอกเลยว่ามันคือเกมใจเกเรจริงๆนะครับหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้งมาเดี๋ยวเราลองไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย2 player ไม่น่าใช่นะอันนี้ผมจะเล่นคนเดียวนะน่าจะ1-1ป่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากที่ผมลองเล่นเกมนี้ดูแล้วนะครับปรากฏว่ามันไม่มีเพลงในเกมเลยนะครับแหมนึกถึง Big Rigs เลยฮะ เพราะฉะนั้นแล้วผมจึงขออนุญาตใส่เพลงลงไปเองแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้มันเงียบจนเกินไปนะ โอเค อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้ว เองจะล้มทำไมนะ ก็เมานะครับนะ เฮ้ยโอ้โหแล้วดูนะ นี่ครับนะไอคอนเมานะยังอยู่เลยนะไอคอนเมาเป็นรูปขวดเบียร์ด้วยเป็นแก้วเบียร์ด้วย ไอคอนนี่ไม่คิดจะแบบหายไปจากจอนะก็เกมห่วยนะ โอเคเอาแล้วพี่ทำอะไรครับเนี่ย โอ้โหต่อยไหวไหมครับเนี่ย โอ้โหโดดมาอย่างรวดเร็วเลยนะโอ้โห ล้มไปนี่ คือแบบเดินเฮ้ยโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย ไททันนะ ถ้าเดินแบบใจเกเรมากนะ โอ้ โอเค เฮ้ยไหนโดดดิโดดแหมมันขึ้นเร็วนะครับนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มา เฮ้ย นี่เฮ้ยเดี๋ยวหลอดเลือดเรานี่มันอะไรวะทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ คืองงนะครับนะไม่รู้ว่าเลือดเรามันทำไมสีแดงมันไปอยู่ตรงนั้น มันต้องแบบเป็นเขียวเป็นแถบเขียวปะนี่มันหลอดเลือดแบบยุคใหม่วะ หลอดเลือด2016นะ อ้าว เขียวเวอร์เลยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวใหม่นะเดี๋ยวอันนี้เล่นดีๆนะครับเล่นดีๆแล้วนะเล่นดีๆนะ มาเล่นดีๆกันเลยโอ้อะไรวะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันลงไปนอนเฉยเลยนะ เฮ้ยลุกดิเอ้าลุกไงวะเนี่ยอ๋อ ติด ขึ้นดิครับพี่ เป็นไร อ้าวขาลงไปติดเลยครับนะขึ้นไม่ได้เลยนะครับนะ เนี่ยดูดิมันพยายามขึ้นไม่ได้ ขาติด <laughs> เป็นงั้นไปนะเป็นงั้นไป เอ้ยไอ้นี่ก็ยืนมองเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเฮ้ยมาต่อยกูดิ เออไอ้นี่ก็ไม่ต่อยนะเฮ้ยมันก็ดีนะแบบมันรอเราลุกก่อนนะมันไม่กระทืบเราดีมาก ถือว่าเป็นคนมีน้ำใจมาก แล้วกูจะขึ้นได้ไหมในวันเนี้ย คือผมมันเหมือนมันจะขึ้นได้แต่ขึ้นไม่ได้เฮ้ย โจมตีเฮ้ยเมื่อกี้โดนตีเดี๋ยว <laughs> ตีได้เอาแล้วล้มแล้วนี่ไงเจอท่ากูเข้าไป <laughs> ท่าหมอบแล้วต่อย ไม่รู้นะมันแอทแทกกันยังไงมันโจมตีกันยังไงนั่นแหละ ที่แน่ๆคือเราอาจจะชนะ ทั้งนั้นที่เราขาติดรั้วก็ได้นะ ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากนะ สมจริงกันสุดๆไปเลยนะถึงผมจะไม่รู้ว่าผมทำอะไรอยู่ก็ตามที มาดิไอ้หมวกมาดิ นั่นโอ้โหชนะเลยครับสุดยอดนะไม่รู้ชนะได้ไงนะ งงมากนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยโอ้โหลอง13นี่13คืออะไรโอ้โหลุ่ม3เลยเหรอ แย่แล้ว แย่แล้ว เดี๋ยว Escape เมื่อกี้เหมือนผมลองกด Escape ดูแล้วมันมีปรับวิดีโอนะผมก็งงนะเฮ้ยทำไมมันไม่ให้ปรับ ทำไมตรงหน้าจอเมนูมันคือหน้าจอตอนเราเข้าเกมมันไม่มีใช่ไหมแต่พอเราเข้ามาในเกมแล้วเราค่อยปรับ option ของกราฟิกได้นะครับมา คืองงมากเกมแบบเยี่ยมเลยนะมาตรฐานคือกูต้องเข้าเกมถึงกูจะปรับได้นะ แล้วไม่รู้ทำไมถึงไอ้โมเดล Quality นี่มันจะต้อง <laughs> มันจะต้องไม่เต็มนะงงเลยนะโอเค ไม่อะไรปรับเงาเลย เฮ้ย ไหนดูเงาดิเอ้ยนี่ปรับเงาได้สุดยอดนะให้มันสมจริง ไม่รู้ละเปิดหมดโอ้โหนี่ AA เปิดคูณ8ความสวยงามโอ้โห แหมชอบมากเลยเมื่อกี้ <laughs> หายมาเลยนะคือเหมือนมันจะหายนะเมื่อกี้นี่แต่ว่ามันหายไม่สุดเลยนะ ตลกดิเฮ้ยเดี๋ยวลองดูใหม่ดิเฮ้ยนี่โอ้โหรูดนี่ รูดนี่โอ้โหวืบวาบนะวืบวาบมาก รูดนี่ โอเคกูจะประทับใจกับนี่กูจะมาเล่นเมนูเกมอะไรไงวะ โอเคโอ้โหสุดยอดนะภาพสวยขึ้นเยอะเลยไหมเอาดูดีเงาแบบสมจริงนะสมจริงนะเนี่ย มีเบลอมีเบลอเฮ้ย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 มาดิวะมาดิวะ โอ้โหโอ้โห นี่ไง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 มึงนี่ไงมึง เฮ้ย เฮ้ย ท่าวิ่ง เฮ้ยอ๋อ ไม่อยู่ดีสโลเลยเนี่ยโอเควิ่งเร็วแล้ว โอ้โหนี่เลยไงเจอท่าเปิดตัวกูอลังการมาแล้ว อ๋อ รู้สึกว่าเป็นเกมที่ใช้เวลานะครับในการลุกนะนานมากนะ นานกว่าการต่อย <laughs> ก็โอเคสมกับเกมมันดีนะแบบล้อเลียนแบบคนเมาต่อยกัน แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่ะทำไมมันมีบันไดตรงนี้แล้วมันคือบันไดอะไรของมันวะบันไดขึ้นไปแล้วก็มีไอ้ตรงเนี้ยเหมือนกั้นไว้แบบ นี่คือมึงให้กูขึ้นไปนี่คือบันไดถูกสร้างมาเพื่ออะไรวะ <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจนะอันนี้บันไดมึงนี่สร้างมาทำ หรือว่าจะเป็นบันไดจากโลกอนาคตทำไมวะเนี่ย หรือมันเอ้ยหรือมันคือเก้าอี้วะเนี่ยมันคือ stand เหรอ ผมอาจจะเข้าใจผิดมันบันไดแล้วมันเก้าอี้วะ <laughs> งงดีนะโอ้ยโอ้โหแค่นี้ก็ล้มแล้ว นี่มีกันด้วยเหรอเนี่ย กำนะผมเล่นตั้งนานนะผมเพิ่ง สังเกตมันมีกันด้วย โอเคนะก็ชนะได้อย่างง่ายดายนะโอ้แล้วมึงจะล้มทำไมวะเนี่ย ลอง1 ปะทะ 5ได้โอ้โหมันแล้วครับนะแบบ หลายคนเลยเนี่ยโดนลุมหลายคนเลย <laughs> โอ้ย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 โอ้ เป็นการต่อสู้ที่ทุลักทุเลมากนะ นี่ไงโอ้โหโดดข้ามรั้ว โดดอลังการเท่มาก รู้สึกว่า ฝั่งตรงข้ามเรานะครับนะจะไม่สามารถที่จะข้ามรั้วตัวนี้มาได้นะ สรุปว่ามันไว้ทำอะไรไว้รั้วตัวนี้เนี่ย เฮ้ยอะไรวะ นี่ดูดิตึกมันไม่ต่อด้วยนะดูดิ มีแบบหลุดแมปด้วยนะหลุดแผนที่ไปนะ โอเค น่าจะพยายามเข้ามาหานะแต่หาเข้ามาไม่ได้นะ มาดิ โอ้โหโดนเลย <laughs> คำว่า แต่มันก็ฮาเลยนะแบบว่า เวลาโดดทีผมก็แบบ คาดไม่ถึงว่ามันจะล้มไงมันก็ตลกดีอะ เฮ้ยไอ้นี่มันติดรั้วแล้วมั้งเนี่ย ชะตากรรมเดียวกับเราตอนแรกเลยนะ เรียบร้อยมึงเรียบร้อย อ๋อ <laughs> ดูมันดิ สรุปคนเยอะนี่แย่กว่าเดิมใช่ไหม5 รุม 1กันเป็น1 รุม 5แทน อ๋อโดนเองละกูมาหัวเราะเขา ต้องบอกว่าจะ แค่จะข้ามร่างกายเพื่อนตัวเองนี่ก็ ยุ่งยากแหละ <laughs> ไอ้พวกนี้ เออแย่แล้วแย่แล้วโดนลุมแย่ลุมโอ้โห โอ้ยทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยโอ้ เฮ้ยล้มไปหนึ่งแล้วดิ มันเหมือนกับว่าเราดิ้นมันเหมือนส่วนไหนของร่างกายเราโดน ฝั่งตรงข้ามก็คือ damage นะ จะโดนโจมตีเลยแบบ เลขมันจะขึ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นไหนลองขาได้ขา จะเป็นขาหรือว่าแขนนะดูแล้วอุ้ย What the fuck <laughs> เมื่อกี้ท่าแล้วเนี่ย แบบกระโดดโอลิมปิกเลยนะกระโดดน้ำโอ้โห กระโดดน้ำโอลิมปิก เฮ้ยอีกนิดเดียวเอง มาโอ้โหพี่ นี่ใจเกเรมึง ใจเกเรเหรอ เอ้า ก้มได้ด้วย เดี๋ยวก่อน เห็นมันแนะนำในเมนูมีแค่ไม่กี่ปุ่มนะรู้สึกมันทำอะไรได้เยอะเหมือนกันเนี่ยมันก้มเลยเหรอวะ เฮ้ยเจ๋งว่ะอ้าวก้มก็ล้มอยู่ดีกูจะก้มทำไมวะ <laughs> ไอเรานึกว่าก้มแล้วมันจะแบบว่า มันจะไม่ล้มนะครับนะนึกว่ามันจะทรงตัวดีขึ้นไม่เลยไม่มีอะไรไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับนะ อ้าวว่าไงเพื่อนโอ้โห น่าสงสารมากนะติดรั้วนะออกมาไม่ได้ ชะตากรรมเดียวกับเราเลย เย้ ชนะแล้วนะ โอเคครับอันนี้ก็เมื่อกี้ลองกดดูนะว่าเล่น2คนมันยังไงนะในเครื่องเดียวนะก็ อย่างที่เห็นนะครับนะมุมกล้องจะเปลี่ยนเป็นแบบ Bird Eye View แทนนะ ก็ ถือว่าเป็นเกมที่เอามาเล่นกับเพื่อนได้นะ จริงมันก็ดูฮาดีนะ เอ้ยโอ้โหท่าดี เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้3 vs 3 2 players นี่มันคืออะไรวะ โอ้ไม่เจ๋งนะครับนะแบบว่า คือก็เล่นกัน2คนนั่นแหละเฮ้ยใช่เหรอวะ หรือว่า อ๋อ เฮ้ยเจ๋งมากนะเราเล่นมันแบบมีบอทมาช่วยเรานะโอ้โหมาเป็นแบบทีมเดธแมทอะไรเงี้ยเลยนะ แม่สุดยอดเลยนะ คิดได้ยังไงวะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปอีกฝั่ง ตัวละครมันจะดึงจอแล้วบอกว่าเนี่ยเหมือนเกมสมัยก่อนอะไรเงี้ยนะ อ้าว เดี๋ยวก่อน <laughs> คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเดินมาใช่ไหม เดินมาตรงนี้นะ คืออันนี้ผมควบคุม player 2ไงตัวละคร คีย์บอร์ดอีกฝั่งหนึ่งอะ แล้วพอมันเดินมาปุ๊บนะครับนะ มันแบบผมนึกว่ามันจะแบบซูมเอาอะไรอย่างเงี้ยนะแบบค่อยๆซูมออกจะได้เห็นทั้งสองฝั่งไม่ใช่เลยนะ มันเห็นฝั่งเดียวนะครับนะ อ๋อแล้วมันอ๋อมันเอาจอ player 2นะครับนะ คนที่เล่นไอคนที่2อ่ะเป็นจอหลักซะอีกเอาไอจอแรกไอคนแรกมันก็สวยสิวะ <laughs> เนี่ยสมมติสู้กับเพื่อนเดี๋ยวลุกดิพี่โอ้ สมมติเล่นกับเพื่อนนะนี่วิ่งหนีเลยกูมาถึงวิ่งหนีเลยอ่ะ เนี่ยไง player 1ครับหาไม่เจอแล้วนะว่าตัวกูอยู่ไหนวะหาไม่เจอครับโอ้โห นี่มันดึงจอสมัยโบราณเลยนะแหมนึกถึงเกมสมัยก่อนนะจะมีการดึงจอนะอันนี้ไม่รู้ว่าทันกันหรือเปล่านะมันจะไม่ค่อยทันกันแต่ บางทีมันดึงจอแล้วมันตายอ่ะแบบ <laughs> มันมี player คนหนึ่งมันดึงจออะไรเงี้ยนะแต่อันนี้มันไม่เรียกว่าดึงนะอันนี้มันเรียกหายไปเลยนะตัวละครหายไปเลยนะ ก็ถือว่า ความคิดสร้างดีนะแต่ คือแบบว่าเขาจะลืมคิดไปว่าเวลาเล่นเนี่ยมันถ้ามันมีคนวิ่งหนีมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ ขอจบการเล่นเกมไปเท่านี้แล้วกันนะครับมันคุ้มเงินไหมวะเนี่ย ก็ถือว่าฮาๆดีนะเดี๋ยวเราไปดูที่หน้า Steam กันต่อเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับก่อนที่จะจบ คลิปนะ เมื่อกี้นะครับพอไปดูวิดีโอที่อัดไว้นะเพิ่งนึกขึ้นได้นะว่ามันไม่มีเสียงเกมนะวะนะมันไม่มีเสียงหมายถึงว่ามันมีเสียงในเกมแต่ว่ามันไม่มีเสียง ประกอบนะครับเพลงประกอบเพลงประกอบเพลงประกอบมา แล้วพอผมกลับมานั่งดูหน้า Steam ปุ๊บ เฮ้ย มันก็มีเพลงนี่หว่า แล้วมันไม่ใส่เพลงในเกมเลยเนี่ย งงเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูที่ Community ดูแล้วกันนะครับ Community ครับ มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหมี <coughs> การส่งรูปเข้าประกวดนะครับรูปนี้เท่มากนะเป็นตัวเอกของเราเนี่ย ยืนแบบสับสนในชีวิตเล็กๆน้อยๆแล้วก็ มีคน ขอ เมลติดต่อกับคนสร้างเกมนะอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าจะไม่รู้ว่าจะติดต่อไปทำไมนะอาจจะ อยากจะเมลไปด่าหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ สงสัยจะคืนเงินไม่ทันอะไรประมาณนี้นะหลังจาก ก็เป็น screenshot นะเป็นแบบ ภาพที่ได้ถ่ายในเกมนะโอ้โหอันนี้สวยนะแบบมียกขาด้วยนะสุดยอดเลยนะ อันนี้แกมันเกมโอ้โหอันนี้เท่มากอันนี้เท่มากนะ ใช้ได้นะเท่จริงๆโอ้โหสุดยอด <laughs> เดี๋ยวแล้ว ไอ้เคาน์เตอร์นั่นมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> เขาไม่รู้เคาน์เตอร์สไตล์มาไงนะวันนี้งงมากนะก็ไปเรื่อยนะไปเรื่อยนะนี่คือจะบอกว่า community มันนี่ ร้างมากนะถึงขนาด <laughs> มีคนเอาเกมอื่นมาใส่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับนะ รีวิวอะไรดีเลยเนี่ย อ่ะงี้แล้วกันนะ วงเล็บ ยิ้มแบบพี่หลามนี่ฟลายอะไรพี่ฟลามแหม โอเค <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคือตอนแรกผมว่าจะเลิกอัดแล้วนะแต่ที่ผมหัวเราะคือผมมาดูไอ้หน้าไอคอนมันนะ shortcut มันนะ ดูหน้าตา <laughs> shortcut คือแบบมึงง่ายมากนะแบบเอารูปพระเอกมายืน มีหลอดเลือดนี่ยังอยู่เลยเนี่ย คือไม่คิดจะสร้างไอคอนใหม่อะไรหน่อยเลยครับพี่ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่เข้ามารับชมครับแล้วเจอกันใหม่ครับทุกท่าน